สวัสดีครับ ตั๊ก TK นะครับ วันนี้ลองรีวิวจะพามารีวิว BMW G31 530i M Sport Touring ครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆครับ เบรก M นะครับ ล้อลายนี้นะครับ Touring วิธีการเปิดฝาท้ายนะครับ เปิดตรงนี้จะมีปุ่มกดอยู่ เปิดที่รีโมท หรือไม่ก็เป็นเตะเปิดครับ แต่ต้องหากะจังหวะเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ สามารถเตะปิดได้นะครับ ปิดตรงนี้ก็ได้ เตะปิดก็ได้ พับเบาะตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้ยื่นออกมาเพื่อจะปิดสัมภาระหรือถอดออกก็ได้ วิธีเตะปิดครับ แต่ต้องหาเซ็นเซอร์มานิดนึงนะครับ นี่ครับ ต้องเอาเท้ากวาดๆมาหน่อย ผมพามาดูข้างใน keyless 4บานนะครับ ภายในเป็นสีอิฐแบบนี้ เครื่องเสียง Harman M Sport จะเป็นทีมแบบนี้เลยครับ Ambient Light เปลี่ยนสีได้ครับ ด้านหลังครับ ม่านข้าง หลังคาแก้ว เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูครับมันสามารถทำแบบนี้ได้นะ เพิ่มเสียงเห็นไหม แล้วหมุนเพื่อลดเสียง นี่แหละ หลังคาแก้วซันรูฟเปิดได้ยันยาวสุดเลยนะครับ หนูชะโงกหน้าขึ้นไปเลย ชะโงกหน้าขึ้นไปเลย เดี๋ยวชะโงกหน้าขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมพาดูเครื่องครับ อันนี้คือได้รถมาเมื่อวานเลย เมื่อคืนเลย ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องหรือเช็ดห้องเครื่องหรืออะไรเลยครับ น็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับ ตัวนี้เป็นเบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี เนี่ย ทุกอย่างเดิมหมด นี่คือยังไม่บิวยังไม่ทำความสะอาดเลยสนใจคันนี้ ติดต่อ 0812525255 ครับ มี 10 กว่าคันในไทย โคตรแร 1,000,000% ครับ ขอบคุณครับ